สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เช้ามื้อนี้มาพ้อกับช่องแม่กิ๊กพาลุยคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันเช้าวันที่ 2 กันยายน 2565 จ้ะ มื้อนี้แม่กิ๊กก็พาเข้าป่ามาหาเห็ดคือเก่าจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ขึ้นเทิงภูเนาะจ้ะ เข้าป่าบ้านหนองเม็กจ้ะ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ ก็บ่เว้าหลายเนาะพี่น้อง ไปลุ้นกันเลยจ้ะ ว่าสิมีเห็ดหยังแหน่จ้ะ
ไปกันครับ
จ้า
เอาครับ
ดอกแรกแหกหมานเฮาจ้ะพี่น้อง เห็ดก่อ แบบงามเลยจ้ะ ขาบักใหญ่ หมานเห็ดก่อแล้วเนาะพี่น้อง ดอกนึงจ้า
กำลังตะเปาะเนาะ
กำลัง
เอาแมงกินครับพี่น้อง
อีกดอกนึงจ้ะ ดอกนี้เกือบบ่ยัง นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดก่อแดงคือเก่า
งามเนาะ
งามจ้ะ อีกดอกนึงจ้ะ
ตัวนี้ก็เกือบบ่เหลือพี่น้องเอ้ย
อีกจุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง ก่อแดงอีกจ้ะ
โอ้ ดอกนี้
ดอกนี้แบบงามเลยจ้ะ
สมบูรณ์ดอกนี้พี่น้อง บ่มีแนวกิน <laughs> โอ้ย โอ้ ดอกนี้ก็งามขนาดพี่น้องเลย
งามแฮงจ้ะ แม่นเองเก่งเลย อันบ่มีแมงกินเลยจ้ะ สมบูรณ์แบบ
เอ้า ตัวนี้กำลังพ่นขึ้นมาพี่น้อง
ดอกนึงจ้ะ ก่อแดงคือกัน
สีบ่ทันหลาย พ่นขึ้นมาพี่น้องเอ้ย กำลังงามพี่น้อง
พี่น้อง
เอาพี่น้อง เห็ดหลังแหล่คือเห็ดหน้าแหล่นะครับ เริ่มมีคือกันครับพี่น้อง
หน้าหวานเพิ่นว่านั่นล่ะจ้ะ สองดอก
เอานี่ดอกหนึ่งครับ
อีกอันนึงงามๆจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ตัวนี้ก็งามๆจ้ะ
เอาครับ บัดนี้แม่กิ๊กกับผมก็สิได้หาฮ่มไม้ไปเรื่อยๆพี่น้อง เทื่อมันได้ตื่มกันนะมื้อนี้พี่น้อง
ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง มาท่าหมานเห็ดปวกเนาะจ้ะ เมื่อวานมีคนได้เห็ดปวกด้วยจ้ะ
เอาพี่น้อง สองเฮียงเลยครับ
ดอกแบบหนาเลยจ้ะพี่น้อง ดอกนี้ โอ้ย งามแฮงจ้ะ บ่มีหม่องติเลยจ้ะ ขาใหญ่เลยจ้ะ
โอ้
อันนี้ก็ฮ่มเดียวกันเด้อพี่น้อง แต่ว่าหั้นดอกนี้เพิ่นแห้งบ่ค่ะ อยากหลังอยากแตกแน่จ้ะ
ฝนงาดแน่พี่น้อง จังว่าเห็ดมันเริ่มโผล่ขึ้นมาครับ
จูมค่ะ อู้ ขาเพิ่นคืออยู่เลิกแท้ ขี้ดินหลายซื่อๆเนาะ สวยจ้ะ เอา
อ๋อ ดอกทำเชื้อพี่น้องนี่
แม่นบ่ โอ้ย อีหลี
เอาไปหั่นละ
อุ้ย สีแดงงามขนาด ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง ให้เพิ่นเป็นเชื้ออยู่นี่เนาะจ้ะ ให้เพิ่นออกหลาย
ๆ ครับ ผมเห็ดก่อเด้อพี่น้อง มื้อนี้หาเห็ดก่อก่อนพี่น้อง ค่อยสิพาไปหาเห็ดแนวอื่น จักสิได้หลายปานใดพี่น้อง เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆเด้อครับ
โอ้ย พี่น้อง
ดอกนี้ก็งามครับ
โอ้ย ขาดึงบ่ขึ้นเลย
ระวังดอกหลุดออกเด้อ
ป๊าด ขายาวคักจ้ะพี่น้อง งามคัก
เอ้ย ดอกนี้แฮงงามพี่น้องเอ้ย
ป๊าด อุ้ย
นี่แหละครับ ถ้าฝนงาดแน่เห็ดก็เริ่มออกครับพี่น้อง
แม่นค่ะ ดอกงามพอ เต็มมือเลยจ้ะ
เอาครับ แดงล้วนครับมื้อนี้
จ้ะ สีสันงามขึ้นมาเลยจ้ะ ตา จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง งามอยู่เด้อจ้ะ ใหญ่เติบ
แต่มีรอยร้าวแน่
จ้ะ อ๋อ นี่พ้อเห็ดผึ้งไข่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกงามอยู่เด้อจ้ะ
โอ้
ดอกงามเลยจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ สวยจ้ะ ผึ้งไข่ผึ้งขาวจ้ะพี่น้อง ดอกงามเลยจ้ะ จ้ะ พี่น้อง อีกดอกหนึ่งค่ะ แดงก่อ
มีแมงกินแหน่เล็กน้อยครับพี่น้อง
ก็งามอยู่จ้ะ งามค่ะพี่น้อง
เอา
ดอกนี้เหลือส่ำนี่พี่น้อง เพิ่นก็สิกินแซ่บกินนัวคัก แต่เหลือส่ำนี่
โอ้ แดงงามพี่น้อง
เออ สีสันเนาะ พอกิ
งามคัก
สีสันกินขาดเลยนี่จ้ะ อีกจูมหนึ่งจ้ะพี่น้อง ผึ้งตอง ผึ้งขมิ้นจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งนิดหน่อยจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งงามๆเลยจ้ะ
เอาครับ
นิดหน่อยอีกดอกหนึ่งจ้ะ จูมงามๆเลยจ้ะ
นี่เด้อครับ ดอกตูมเพิ่น ว่าหันดอกบานครับ
นิดหน่อยอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะ อันนี้แดงหนาเด้อพี่น้อง บ่แม่นแดงก่อเด้อจ้ะ อุ้ย ขาวงาม ตองหรือว่าเป็นขมิ้น ขมิ้นน้อยจ้ะพี่น้อง ครึ้มแฮงนะพี่น้อง ฝนสิมาอีกบ่จ้ะ <laughs> มันครึ้มมาละหาเห็ดยากเด้อจ้ะ บ่เห็นฮุ่ง เผิ้งไข่จ้ะพี่น้อง เผิ้งไข่ เผิ้งขาว ดอกพอดีแกงแซ่บจ้ะ
ฝนหย่อยเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ปอกแลกปอกแลกมาแล้ว
แดงหนาจ้ะพี่น้อง โอ้ย แต่มันลอยเด้
ดอกหนาดอกนึงครับ นั่นดอกนึงเด้
เห็นบ่
เออ
ดอกน้อยๆเด้อจ้ะ ฝนก็มาแล้วเด้อพี่น้อง บาดนี้ โอ้ยเนาะ ฝนดีคัก เห็ดผึ้งขาลายเด้อพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า ฝนก็ตกห้ามเพราะฝนเด้อจ้ะนี่ ทั้งกางฮ่มทั้งอันทาย
ฝนมาครับมื้อนี้ เอ้า ว่ามันสิเห็ดออกบ่แม่นครับพี่น้อง ฝนมาครับ
เอาฝนก็เอาฝน
ดอกครับ
ฝนตกค่ะพี่น้อง ใครจะพ้อเห็ด อุ้ย ดอกงามแฮงจ้ะ เห็ดแดงหนาจ้ะพี่น้อง ฝนห้ามอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง สิเช้ามันยังแห้งมาเลยพี่น้อง สิถ่ายได้ส่ำใดเด้อจ้ะพุ่นนะ เบิ่งน้ำ จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเห็นฝนห้าม นี่ค่ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้ะ แดงหนาจ้ะเนี่ย เมินแล้วพี่น้อง ฝนห้าม ฝนแฮงคักขนาดเด้อจ้ะนี่ ฝนแฮง ฝนแฮง แดงหนานะพี่น้อง อยู่นี่ บานหนึ่งกับจุ่มหนึ่งจ้ะ ฝนกำลังซาๆ เนี่ยแหละล่ะจ้ะ เห็ดแดงก่อจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งบานแล้วจ้ะ มันก็ยังสวยอยู่ เห็ดแดงหนาจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่ง มันเขากำโอ้ เผิ้งตองพี่น้อง ฝนห้ามหลาย มันจิกกะเว้าผิดแล้วล่ะจ้ะ เออเนาะ เพราะว่าถ่ายทำลำบากจ้ะ ฝนห้าม ภาพเสียงบ่คมชัด ขออภัยพี่น้องเด้อจ้ะ ฝนตกจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ แดงหนา จูมหนึ่งจ้ะพี่น้อง แดงหนา นี่อีกค่ะ อันนี้ผู้ใดผู้เหยียบไปบินหนึ่งจ้ะ เอ้า เมินคักขนาดเลยพี่น้อง ฝนตกนำ
เอาพี่น้อง หาคู่มื้อมันก็ดอกใหญ่นำบ่ทันล่ะครับ <laughs> มันจะได้เนาะ
พอดีล่ะค่ะ แกงแซ่บ
สดสองดอกต่อค่ำพี่น้อง แกงแล้ว
จูมหนึ่งค่ะ จูมหนึ่งจ้ะ ขายาวคัก อีกจูมสวยๆจ้ะพี่น้อง จูมหนึ่งจ้า เห็ดแดงหนาจ้ะ บานหนึ่งจ้ะ แดงหนา อีกจูมหนึ่งจ้ะพี่น้อง ขาใหญ่เลยจ้ะ นี่จ้ะ ข้างกัน บานจ้ะ หม่นอันฮากไม้ขึ้นมาจ้ะ
เอา คือแล้วนะครับพี่น้องมื้อนี้
จูมหนึ่งจ้า จ้า นี่ดอกหนึ่งจ้ะ จูมสวยๆ อีกจูมหนึ่งจ้ะพี่น้อง พอดีแกงแซ่บจ้ะ จ้า บัดทีนี้เฮาก็สิได้เวลามาสรุปเห็ดกันเนาะพี่น้อง สิได้เวลาพาลงเมือแล้วจ้า สรุปว่าเห็ดเฮาก็ได้หลายเติบเนาะพี่น้อง เกือบเต็มกะต่าอยู่จ้า ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดกอแดงเนาะจ้ะพี่น้อง กอแดงกับแดงหนาจ้ะ เห็ดเผิ้งก็มีแหน่เล็กน้อยจ้ะพี่น้อง เห็ดระโงกบ่มีจักดอกเลยจ้ะ สรุปว่าเฮาหมานอยู่เนาะพ่อกิ๊กมื้อนี้
หมานอยู่พี่น้อง
จ้า จ้า บัดนี้แม่กิ๊กก็สิได้พาพี่น้องเฮาเมือเนาะค่ะ สำหรับคลิปวันที่ 2 นี่ก็ถือว่าเฮาหมานเติบอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงก็ออกใหม่อยู่จ้ะ ออกเรื่อยๆอยู่จ้ะ ฝนก็ฮ่ำเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ คันมักจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งอีกแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยนี่ล่ะจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ